มากูมากูเลยพวกมึงยิงได้
คือตี้มีนะคือตี้มีนะเนี้ย
พวกมึงยิงได้เพื่อน มากู
ยิงไม่ได้ผมดูอยู่
มากูเลย
อยู่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไม่ได้มันอยู่หลังหลังรถ
โคตรเจ็บ
มันยังอยู่นะพี่มอส
เออเออดูแล้วพี่ดูแล้ว
ตรง mark ผมเลย mark สาม mark สาม
แจงแจงแจง
เฮ้ยมันวิ่งขึ้นซ้ายมากู
เออเราเรามีมุมรัดติ๊กซี่อยู่แจงเห็นว่าเรามีมุมรัดติ๊กซี่อยู่แจง
อะไรอะไรติกูติกูติกู
เจ็บมากมากูมันจะขึ้นไปตัดใต้ตีนพวกมึง
เห็นติ๊กซี่ป่ะแจงมึงมีมุมรัดอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันมันจะวิ่งขึ้นไปหาเพื่อนมากูมากูเพื่อนติ๊กสอง
พี่พี่มอสยังไงเรียกนะยังไงเรียกนะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วแต่กูโผล่ได้ไม่สุด
ติ๊กสี่เหรอ จะวิ่งไปหาพวกมึง
ยังไงเรียกนะ
ซากมาก
แจงไปเล่นช่วยเพื่อนเลยกูเล่นคนให้กูนะ
เออเพราะว่ามันจะวิ่งขึ้นหาเพื่อนเว้ยตรงติ๊กสอง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็น
มันขึ้นได้ไม่ใช่
เลยมีมีตัวนึง
แล้วกูเห็นแล้ว
เหรอวะ
ใช่มันวิ่งมาเฮ้ยน้อยอีกหนึ่งน้อยอีกหนึ่งบินน้อยอีกตัวนึง
มันอยู่ติกูนี่มันอยู่ติกูมันอยู่ติกู
คิวซีเอเคซีอยู่หินติ๊กซี่กู
สวย เฮ้ยคิวซีมาตีอีกไอ้พร้อม
เออ
ดูดิ
มากูสองตัว
ดูอยู่ไม่เห็นไม่เห็นมันอยู่ตีนเขาเลย คิว ซี ตีกับป่าเบอร์หมด
มากูสองตัว
ในควันในควันในควัน
เบอร์หมดยังไม่นกไม่ยังไม่หมดนะ
พร้อมสองคนนะดูปลายทางเขานั้นเลยแจงแล้วดูแจงดูข้างล่างเอา
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
เออ
ตอนนี้มุมทางกูเสี่ยงนะ คิว ซี มาละ
คิว ซี มันซัดกันอยู่เนี่ย
เอ้ากูได้คิว
ใช่แจงแจงแ
เอ้า
ตัวไหนมึงคิว
จงเอ้ยสวย
ไอ้กี
มึงตรงไหน
สวยลาได้สวยสวย
นไอ้กีนเออรับได้
ไม่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้มาในควันในควันในควัน ในควันเลยเพื่อนในควันเลยติ๊กกู
โอเคติ๊กสองเลยสองตัวติ๊กสองเลยสองตัว
ใช่
โหลเราต้องรับ คิว ซี ด้วยนะเดี๋ยว
ใช่คิว
เออ
เราพร้อมดู
ซีกับพ่อมูด
เออเออเออเดี๋ยวช่วยช่วยเฮ้ยเอ็มดับเบิลยูด้วย
ให้คานให้ เฮ้ยเฮียสามตี้เลยสัตว์
เดี๋ยวกูไปช่วยนะ
ใช่
เอฟ ดับเบิลยู ยังไม่หมดไง
เพิ่มมูดเลยตัวเดียว
ข้างล่างมีคนมา
แล้วคิวซีเหลือเต็ม
พร้อมดูที่เดิมไปพร้อม
เออดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
มาช่วยมาช่วย
ข้างล่างมาใต้เขาเราแล้วพี่มอส
นาฬิกาตาย
เฮ้ยมากู
หมดแล้วเฮ้ยมีคนขี่รถขึ้นมาขึ้น
มากูมา
เต็มเลยเต็มเลยติ๊กกูเต็มเลย
ขึ้นขึ้น ขึ้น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 
ถอยมาได้ปะถอยมาได้ปะให้ให้มันรับคิวซีให้เรา
เออถอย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  เออถอยถอย
เอาไงเอาไงมอน
เฮ้ย
ถอยถอย
ว่าถอยดีกว่าเยอะ
เล่นอยู่ตรงนั้นแหละเล่นอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่มัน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 มาไหลมันมาขึ้นมาแล้ว
ชิดแล้ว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 
ต้องถอยมาเพื่อนเพื่อน
อ่ะชีแล้วก็ถอยมางั้นอ่ะ
เพื่อนเรามุมเสียเปรียบเว้ยให้ให้มารับคิวซีให้เราอีกรอบนึงเนี่ยเราเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นแค่ตรงนี้เล่นไปเล่นตรงนั้นเล่นตรงนั้น
เออเออเออ
เพิ่มเบิดไปคิว
เล่นไปดิ
ซี นะเพิ่มเบิดไปคิวซีนะ
เล่นไปดิ เอานะคิวซีหรอ
เล่นได้อยู่
เพิ่มเผลอเพิ่มเผลอเพิ่มเผลอเฉยๆ เฮ้ยมันขับมันจะขับลงล่างขับลงล่างติกู
ไม่ไม่
แต่แต่
มึงกระจุก
คนละตีกัน
มึงกระจุกเกินไปปะเนี่ย
มันมันมัน มันอยู่ตรงเดิมนะ
ไม่ก็เล่นมุมเดิมไปกูถอยมาให้แล้วไง เล่นไหม กูโรเทตข้างล่างข้างหลังให้
ผมเล่นขวาไม่ได้เลยขวาแม่งเปิดสัตว์อะ
เอ็กซี่มีอีกที่
ต้องเล่นซ้ายว่ะ
เฮ้ยมันขึ้นแล้ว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 
หนึ่งน่าจะเป็นเอจีนะ
เฮ้ย
ระวังระวัง
อย่าเย็นกูถอยมาปั๊มน้ำกลัวชัวร์นะกลัวชัวร์นะ
มันมาชิดเหรอ ผมระวัง
เออ
มุมมุมกูสวยมุมกูสวย
พี่ช่วย
เฮ้ยระเบิดมา
นอนมา
ใจเย็นใจถอยไปได้มุมเราสวยนะพร้อม
เออเออเออเฮ้ยมันโดนมันโดน
มันโดนเหรอ
ไม่รู้
ใช่มันน่าโดนว่ะกูว่ามันน่าโดนเพราะตีเนี่ยมันคนละตี
ไม่ชัวร์
คิวซี
เรารอได้เรารอให้เขาโดนยิงได้
เพราะว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันขับทะลุมา
เนี่ยข้างล่าง
เนี่ยว่าใช่กูว่าใช่กูว่าใช่
ผมไม่มี option ผมไม่มี option
วารักเนี่ยกูว่าใช่
ข้างล่างข้างล่างขวาจาน
เล่นไว้เล่นไว้โหยดูซ้ายล่างให้
มันโดนตายข้างล่าง
ดูข้างหน้าให้อยู่เล่นไป
ดูอยู่ดูอยู่ดูซ้ายให้พร้อม
เออ
เท็กซี่ยิงฟรีจังหลังต้นไม้เห็นปะ
ไม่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 ได้สนโฟกัส พวกมึงเล่นไว้สองคนก่อนดูซ้ายดูขวาดีๆนะสองคนนะ
เออ
ขาดเพชรเดียวเองอ่ะ
อุ้ย เออจะยิงได้แล้ว
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วาลักนะ
น็อกแล้ว
มันน็อกมันน็อกน็อกแล้ว
ใช่ใช่ตัวนั้นแหละจูริโอนั่นแหละ
แสดงว่าข้างหน้าเราไม่ใช่วารัก
ใช่
ล่างผมเหมือนล้าได้วะขวาล้านะ
ในสโมกใช่ปะ
ล้าได้ล้าได้
สวย
เฮ้ย
มีอีกตัวหนึ่งต้นไม้เห็นเปล่าต้นไม้ติ๊กสี่
เฮ้ยตรงนึงอยู่ตรงติ๊กมิดอยู่ตรงติ๊ก ยิงได้
เห็นแล้ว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 กูยิงให้มึงยิงดิมึงยิงดิ
ติ๊ก ล็อกได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
มาโก
เห็นแค่ปลายปืน
คณะผมไปรัดรัด
เอเอเอสวย มารับให้มารับให้สวยสวย
สวย
คิวตีละสองเฮ้ยมาโดนเทปโดนเทปโดนเทป
เออรอรอรอ
เคสวย
รอได้รอได้เนี่ยที่กูอยากให้ถอยมาอย่างเงี้ยแหละ
ติ๊กซี่สองสามคนนะ
ดอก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 
สวย
ไอ้กู
สวย
ลาได้ปะ
ไม่ได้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 
ไม่ได้รอ
โดนรัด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 
พร้อมพร้อมโฟกัสหน่อยพร้อมโฟกัสหน่อยพร้อมโฟกัสคิวซี
วิ
ไอ้
หน่อยพร้อมโอ้โ
โอ้โหยัดแม่
พร้อม ถอยมาถอยมา
หไอ้เหี้ยเรียบร้อยโดนซ้ำด้วย
โอ้
พร้อมได้เปล่าพร้อม
ได้
คานมาคานมาน้องคานมา
ไปช่วยชุบ
คานมานี่คานมานี่
ขึ้นขึ้นไปเล่นแทนก่อนเล่นแทนก่อน
คานมาคานมาเออมึงคานมาแจนกูช่วยเองแจน
เฮ้ยไอ้แซกน้องมีซีแซกน้อยมีสามตี้หน้าหน้าเขาเราสามตี้ชุบเลย
อยู่คันอยู่คันอยู่คันอยู่
เออคานมาคานมา
ชุบเลย
แม่
หน้าเขาเราสามตี้
คอมโบไกลๆเลยโทษโทษพี่ชาย
ใจเย็นใจเย็นเงียบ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 
โปรแท็กน้อยหนึ่ง
บริษัทอยู่ติ๊กซี่เว้ย
โอเค เอเอเหลือตัวเดียว
เห็นแล้ว
ผมต้องปั๊มยานะ
ม็อบลี่อยู่มานี้ไอ้แจนม็อบลี่อยู่มาติ๊กหนึ่งกู
เออเวทจีซีแล้ว
ผมต้องปั๊มยาเล่นเล่นแทนหน่อยมอสเล่นแทนหน่อย
อ่าคิวซีละสอง เออกูขึ้นไม่ได้แล้วตรงนี้สวยแล้ว
ปั๊มยา พี่ผม
ต้องอยู่มาร์โก
ใจเย็นเพื่อน
ขวาเล่นไม่ได้เลยนะตรงขวาเล่นไม่ได้เลย
เออ มึง
เออ
นะต้องเล่นตรงนี้แล้ว
หลบมึงหลบมึงหลบมึงหลบ
ไหวแล้วเราถอยไปรับตัวไอมอนได้เนี่ย
เออผมว่าสวยกว่าวะ
ว่าถ้าเนี้ยเอาไงมอน เพราะว่าตรงนี้ไม่เสียเสียเปรียบ
ถอยถอยรับตรงกูมันจะโดนกดหัวเปล่า
ไม่ไม่เพราะว่าไม่ได้อยู่ในวงเว้ย
ไม่ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยได้อยู่นะ
มาเล่นได้ตรงนี้เล่นได้ตรงนี้เล่นได้
เฮ้ยกูเนียนขอบวงให้ได้นะเอาเปล่า
เออเล่นได้เนี่ย
เออเอาเดี๋ยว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 
เออมอสมอสเออมันต้องมีคนเนียนตรงนั้นอะมอส
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
จีซีคืออยู่ซ้ายล่างนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
จีซีอยู่ซ้ายล่างนะเว้ย
มึงเนียนตรงนี้เขาก็เห็นดิมอสเห็นป่ะหินติ๊กซี่อ่ะ
งั้นถอยก็ถอย
มันโผล่ขึ้นมาดูได้เว้ย
จีซีอยู่ซ้ายล่างเรามาตรงนี้มามาร์โก เป็นติ๊กสอง
ถอยมาถอยมามาเล่นมาเล่นแพ็คให้แน่นก็ได้ เล่นเล่นแพ็คสามไปเลยกูเล่นหน้าคนเดียว
ใครใครใครเล่นขวาได้ป่ะขวาตรงเนี้ยเผื่อมีมีที่พื้นที่เล่นพี่มอสลองดูดิถ้า
เว้นซ้ายให้
ติ๊กสี่มีอีกตี้หนึ่งอยู่นะ
เล่นไม่ได้ไม่ต้องเล่น
ซุนว่ะซุนว่ะ
เออมันซุนเหมือนผมเมื่อกี้ มุมเดิมเลย
รอจีซีขึ้นด้วย
เรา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 มุมเราเสียเปรียบอันเนี้ยเราต้องรอแจน ลบหน่อยลบหน่อยอย่าขยับ
เออ
ไม่มีตี้ขับมาอยู่ตรงติ๊กสี่นี้
ซ้ายบวกกัน
เฮ้ยตองเคไปยิง
ระวังนะคิวซีเหลือหน้าสองตัวนะ
มีตี้ขับมาอยู่ติ๊กสี่ได้ยินป่ะ
เออ
สองคนนะติ๊กสี่
แจนรอคิวซีแจนมุมปิดเปล่า
ฮัลโหลพี่แจนรับพี่ที่ตัวที่ผม
เออ
สามคนสามคนติ๊กสี่
ให้ดูได้ปะ
อะไรวะพอ
ตัวที่ผมขวาเราอ่ะขวาล่างเราอ่ะ
เออเล่นไม่ดีกูรู้เรื่องแล้วรู้เรื่องหมดแล้ว
ตีมิดอ่ะตัวเดียวอ่ะ
เออปล่อยไปเลยระวังคิวซีพอ
มิดจะไม่ทำอะไรเราหรอกเว้ย
เออ
ระวังคิวซีพอช็อตเนี้ย เฮ้ยขึ้นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หินเก้าเราหินเก้าเรา
หลบได้ เออหลบได้หลบได้เห็นแล้วเห็นแล้ว
กูจะลองระเบิดระเบิดมาระเบิดมาระเบิดมา
เล่นขวาให้
อุ้ยหลบอยู่ ผมเล่นกับพี่แจนอยู่
เนี่ยเล่นต้องกูเล่นได้นะเนี่ยเฮีย
เออ เฮ้ยมันมันจะมันจะเปิด
ไปละมาโก
กูแฟดแบบแฟดดักไป
รอ มันขวาต่ำไม่ได้เว้ย
มันปาเปิดมา
แล้วก็ขวาไกล
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเสียงมันมาใต้ตีนกูเลยใต้ตีนมาแล้วใต้ตีนมาแล้วใต้ตีนมาแล้ว
เออเออ
เออกูดูขวาให้กูดูขวาให้ไอ้
เนี่ยเราชิดหินเราชิดหินเราชิดหินเรา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเดี๋ยว
สัตว์
ชิดหินเรา
ใจเย็นใจเย็นไกลๆ
เดี๋ยวดูดูซ้ายให้
ตรงไฟกู
ตัวหนึ่งแจน
พี่แจนเนียนได้
ตรงไฟกู
พี่แจนเนียนได้
ตรงไฟกูตรงไฟกูเออ
เออเออ เนียนได้รอมันวิ่งขึ้นมาปาดอยู่
มันมีสองตัวนะ
เล่นลึกๆนะแจงกูยิงได้ฟรีหมดเลย
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
พร้อมดีตาย
เนี่ยมันอยู่บนหัวเนี่ยตรงกูตัวหนึ่งนะหน้ากูเลยเห็นป่ะตรงไฟกูอะ
อืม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 
มันตัวหนึ่งวิ่งออกซ้ายตัวหนึ่งถึงนี่ละมักกูตัวหนึ่งตัวไกล
อืม
อะไรอะไรอะไรกูละ
สวย
อยู่ที่กูอยู่ที่กูอยู่ที่กู
มันไฟมันสโมกมา ลองมันเรียนมาในสโมก
ขวามีจานมันจะโผล่แล้ว
เออ เรามันขึ้นหิน
เนี่ยผมมองไม่เห็นเลยติดสโมกผมติดสโมก
มันขึ้นหินแน่มันขึ้นหินแน่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันขึ้นหินบนหัวกูแน่
ที่กูมาเล่นได้อะใจเย็น
หินบนหัวรอเลยกูยิงฟรีหมดเลย
มอดมอดดูให้หน่อยเออยิงไว้เล่นไว้
ผมดูซ้ายพี่ดูขวาให้หน่อยนะดูขวาสโมกให้หน่อยนะผมดูซ้ายให้อยู่
เฮ้ยบนหัวกูบนหัวกู
เออกูดูได้กูดูได้เล่นลึกๆ
เออเออ
แปดเบรก ระวัง จี ซี ด้วยซ้ายอ่ะมอส
เออ มันไม่ขึ้นมาหรอกจีซีอ่ะมันเล่นข้างล่างได้
พี่มอสดูซ้ายอยู่ใช่ปะ
มันลงขวาต่ำมัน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 ลงขวาต่ำไม่ได้ใช่ไหมมอน
เออดูอยู่ดูอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตีน้อยไปยิงอยู่นู่น
เราต้องไปวนเวเราต้องกลับเวนี้นะ
ใช่ใช่เราต้องกลับ
เฮ้ยมาแล้วบนหัวกู
เออดูอยู่
ใกล้เลย
พร้อมอย่าเดินเยอะพร้อม
ใกล้มาก
พี่ดูซ้ายไป ขวาของพี่หรือว่าบนหัวเลย
บนหัวเนี่ยที่กูมองอ่ะ
กูไฟเบรกลูกหนึ่ง
จะตีแล้ว พร้อมเล่นขวาให้พี่พี่เล่นซ้ายให้มึง
เออเล่นเดี๋ยว เออ
หน้าเลยนะพร้อม
อืม เฮ้ยติดแฟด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 ยาวเลย
เฮ้ยแฟดมา ไม่โดนไม่โดน
ไม่มายังไม่มา พร้อมเล่นลำต่ำพร้อม
ตาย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 มิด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 
ตาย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 
ขวาขวาขวา
มิดมิด
เฮ้ยเจ็บมากเจ็บมาก
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ตายตายตาย
สวย
มา
ระวังระวังทางอื่นมา
กลับไปเดิมระวังซ้ายระวังซ้ายล่างมีอาจจะมีมีตัวหนึ่งระวัง
ลองจีซีมาตบเรา
มิดตายแล้วมิดตายแล้วมิด
เออ
ตายแล้วพี่
ตายแล้ว
โอเคโอเคมาทางกูมาทางกู
ตายแล้วมึงฟังกูมั่น
เออ เอารถ
ลองขวาจีซีมาตบด้วยขอขอคนเข้าพร้อมวงขอ
จีที่อยู่ข้างล่างโดนแล้ว
มาทางกูมาทางกูมาทางกู
จีซีน็อกจีซีน็อก
ทางกู
เออวิ่งอยู่
รู้เรื่องรู้
จีซีอยู่ข้างล่างเขาไม่มา
วิ่งอยู่
ไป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 กูขอเล่นหลังให้
เออรู้เรื่องรู้เรื่อง
เออเออ
เฮ้ยระวังพวกเอเมจิกนะเว้ยซ้ายมืออะ
เมเจอยู่นี่ติ๊กซี่
เล่นต้องกูเล่นได้โอ้โหยิงฟรีมากเลยมากูมากูเต็มเลย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวยิงให้พี่มัน
เอ๊ะได้แล้ว
ขอลูกเขียวหน่อยดิเพื่อนขอลูกเขียวหน่อยดิไม่มีลูกเขียวแล้วว่ะ
อยู่หิน mark เลยอยู่หิน mark เลย เหลือสี่สิบนัดเหลือสี่สิบนัดเหลือสี่สิบนัด
เออแม่ม่อนมีลูกเขียวเยอะปะ
มีมีแต่มึงลงมาหากูยากเว้ย
เฮ้ยอยู่หิน mark ผมเลยนะ mark สามเลยนะตัวหนึ่ง
มีคนมีคนชิ้นเนินติ๊กซี่นะคนหนึ่งนะที่กูเห็นนะ
เฮ้ยถ้าพี่ถ้าผม
เออ ติ๊กสองกูมีนะมอสมีลูกเขียวเยอะปะ
ระวังเนินเนินซ้ายแม่ง
มีแปดสิบ
เนินซ้ายแม่งขยะว่ะพี่ชาย น่ากลัว
ตอนนี้กูบอกให้นะ
มาโกมาโกตัวตัวนอน
เราต้องหาวิธีฆ่าติ๊กซี่
เราเราต้องเล่นทางไหนเพื่อนเราต้องฆ่าทางนี้แล้วตบไปปะถูกปะ
ตรงมาโกสามตัว
กูว่าเราเล่นเล่นซ้ายนะตีซ้ายแล้ว
ต้องตีซ้าย
ลงขวาเล่นซ้ายก็ได้เล่นซ้ายก็ได้ที่คนเนี่ย
แล้วหมุนปะ สวยปะมอนลองคิดดีๆมอน
เล่นข้างหน้ากูเนี่ยมีคนนึง
ไอ้พร้อม
มอสมอสขอลูกเขียวหน่อยดิมอส
เฮ้ยสองตัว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 ตรง
มอสขอลูกเขียวหน่อยมอส
mark เลย
เราวนซ้ายปะเราวนซ้ายปะ
มอสขอลูกเขียวหน่อย
เออโลซ้ายไปดิ
วนซ้ายได้เปล่าต่ำตอนเนี้ย
มาดิได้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 เช็คเช็คต้นไม้ก่อนมอสต้นไม้ซ้าย
เออเออ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
มา
เฮ้ยผมต้องสายต่ำกว่านี้ว่ะน่ากลัว
มาได้นะเนี่ยมาได้นะมาได้มาได้มาได้
กูแฟดให้เรื่อยๆกูกูแฟดอยู่เนินหน้ากู
ตายตายตาย
จุดได้จุดได้ปูอยู่ในวงเข้าเข้าเข้า
กูแฟดเนินหน้ากูอยู่สองคน
เออคาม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 เออเออ
หน้าสองตัวตีเปล่า
ผ่านเข้าเออรอก่อน
เออเออ
ได้ยินวะได้ยิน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 
มันก็ได้เลยเฮ้ย
บอลฉี่ไม่ได้บอล
เฮ้ย
เออ
รอก่อน
เราหนึ่งเราหนึ่งเราหนึ่ง
เออ
ต้อง
อยู่ในสมอง
รอก่อน
ชุบนะเว้ย
หนึ่งอยู่สมอง
รอก่อน
ชุบนะเว้ยชุบเว้ย
หนึ่ง
เฮ้ย
แล้วสายล่างเก็บของได้ปะ
สมองหนึ่งสมองตัวหนึ่ง
ได้ได้ใจเย็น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 
เก็บของแล้วไปเดี๋ยวไปสายล่างเอาพร้อมมาปูสมมติไปปูพร้อมสมมติไปปูให้พี่
เออ
กูมีกูมีห้าลูกกูมีห้าลูกกูมีห้าลูก
เฮ้ยปลาคุยกันหน่อยปลาคุยกันหน่อยสองคนนะ
กูปากูปาให้ปาให้ไปเลยปาเลย
ข้างหน้ากูคนหนึ่งนะ
มาไกลมาไกล
ติกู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 
ไปไม่ได้
อยู่ติกูอยู่ติกู
อยู่ในสมองตัวหนึ่งนะเอาสมองตัวเดียวกับกูก่อนมา
เอ่อ
มา
เออ รอ
ต้นไม้ต้นไม้
ไหนตัวสโมก
ลงสายต่ำได้เนี่ย
เฮ้ย
มาไหนมา
ตายตายตายไอ้แมวตาย
เฮ้ยขวาขวาขวา
สวย
นอนนอน
สวย
ได้เพื่อนกูน้อง
นอนนอน
เหลือขวาเหลือซ้ายไกลเหลือซ้ายไกลเหลือซ้ายไกล
สองเพื่อนกูน้องสองเพื่อนกูน้องสอง
นอนคนหนึ่งนอนคนหนึ่ง
เดี๋ยวสโมกให้
มียาปะมียาปะ
มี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 
ว่าเราต้องต้องกลับปะ
ขอยาหน่อย
มีของเล่นนะ
ไม่ไม่กลับไม่กลับลงตีติ๊กหนึ่งถูกแล้วไม่ใช่หรอ
เออ
เออเราเราเล่นติ๊กสี่ได้เราเราวนขึ้นกลับได้ปะวะขอยาหน่อยเฮ้ยตัวเราว่าเราเสียเปรียบด้วยเราต้องวนขึ้นกลับเป้าสักคนนึง
เฮ้ย mark ผมตัวนึง mark ผมตัวนึง
เล่นข้างล่างหนึ่งคนก็ได้อยู่นะเพื่อน
เออ
mark ผมตัวนึงฮัลโหล
ไอ้มอส
เฮ้ย
mark
ไปเล่นข้างล่าง
เดี๋ยวกูเล่น
สาม
ไปมอส
ตรงนี้ให้เดี๋ยวกูเล่นตรงนี้ให้แล้วก็วนวน
ผมขึ้นไปนะผมขึ้นไปนะ
เฮ้ยเล่นเล่นเล่นติ๊กสี่ได้คนหนึ่งเว้ยได้ยินเปล่าเล่นติ๊กสี่แล้วเล่นข้างบนสอง
เออเออเออ
มาเล่นซ้ายคนเดียวเพื่อน
ไปแล้วบนหน่อย
กูจะตายให้
ผมเล่นข้างบนให้
มันอยู่มันอยู่มันอยู่เนินบ้านมันจะเล่นไม่ได้แล้ว
เฮ้ยยิงฟรีอะเนี่ย
ผมเล่นข้างบนผมเล่นข้างบน
มาร์คกูยิงฟรี
จบกูเล่นได้ถ่ายแล้วเพื่อน
สองตัวกำลังตีกัน
เจ็บตัวหนึ่ง
เฮ้ยกำลังจะขึ้นหาผม
เล่นไว้เล่นไว้
ลาดมาลาดมา
น้องหนึ่งแท็กซี่น็อก
ตัวซ้ายใช่ปะม่อน
สวย
ตัวสมองน็อกอ่ะ
ตัวขวาซาก ตัวขวากูไม่น็อกไว้เฮีย
ผมดูขวาอยู่
ในสโมองมีอีกม่อนในสโมองมีอีกในสโมองมีอีกม่อน
สวย
เออ สมองไอ้ฝั่งฝั่งซ้ายตรงนั้นน่ะอันนั้นอันนั้นเป็นโคโยตี้นะมอส
สโมองซ้ายสโมองขวาเลย
นี่ใครวะบอลติ๊กหนึ่งกูอะ ไม่เป็นไรมันขึ้นมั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 นขึ้นไม่ได้แล้ว
หัวแตกตัวนึง หัวแตกหัวแตก
เฮ้ยมา เฮ้ยมาขวาได้นะขวาอยู่นอกวง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเองมอสไอ้พร้อม
ขวาอยู่นอกวงตรงเนินนี้เลยเนิน mark สาม
ใจเย็นๆเพื่อนใจยิงแกน
แล้วก็มีหินซ้ายมือเห็นป่ะพี่ม่อนหินซ้ายมือระวังมันเปิดนะเออ
เออพี่เห็นแล้ว เออพี่เห็นแล้ว
ขวาขวาอยู่นอกวง
มนเนินนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่ชัวร์เช็คอีกที
ไอ้ใต้เนินอ่ะไม่มีใช่ไหม
ไม่ชัวร์เช็คอีกที
สวยแจน ติ๊กหนึ่งคือ
อยากได้
ผมว่า
เอ็มเอ็มคือ
ลูกเขียว
ไม่รู้มา
ที่ไหนแจน
ไว้เฮีย อันนี้มันคือที่ขวาเฮ้ยมันหมุนขวาไปตีมันหมุนขวาไปตีเอ็มเพื่อน
โอเค หน้าเราคือเดย์เหรอวะ
เนี่ย น่าจะ
ไอ้ล้อโดน
แปดตาย
พร้อมพร้อมพร้อมอยู่ข้างบนนะแจง
ไอ้แฟดโดนไอ้แฟดโดนไอ้แฟดโดน
ดูอยู่ดูอยู่
ไอ้ฟิล์มตาย
แจงแจงเดินมากับกูได้นะคนหนึ่งอะแจง
ที่สี่ปะเนี่ย
ฮัลโหล
แจงเดินมากับกูได้
เดินไปไหน
mark สาม mark สามค่อนข้างจะชัวร์ว่า
นะแจง แล้วแล้วเราเราเราจะ
เออ
ตัวเดียว
ปิดสายได้เราจะปิดสาย
ตัวสองตัว
ไม่ได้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 
ติ๊กซี่ได้เนี่ยแจง
เฮ้ยฟังกูฟังกู
ไม่ได้ไม่ได้ ม่อนขอลูกเขียวหน่อยม่อนม่อนขอลูกเขียวหน่อย
ฮัลโหลระวัง mark สาม
มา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 นี่โยนให้แล้วอยู่ตรงนี้แจงอยู่ตรงนี้
เดเหลือสองมั้ง ขอยาน้ำด้วยม่อน
สวย ได้เรือสองตัวมึงเอาตองเคไป
ขอยาน้ำด้วยม่อน
ต้องเคต้องเค mark สาม
เห็นแล้ว
เออ
ม่อน
นี่นี่คนนี้คัดอยู่ติ๊กซี่
จบที่ตัวเดียวเลยเดี๋ยวกูเล่นเล่นสายให้เพื่อน
สายสองนะ
ใจเย็นเออจ้าสองใจเย็น
เจนได้ม่อนเจนได้เราอยู่กลางวงเว้ย
ไหลแฟดไก่คิว
รอน
ผม
โดนไหมนั่ง
ม่อนระวังซ้ายม่อนระวัง
ผมเล่นตองเคให้ผมเล่นตอง
พร้อม
ซ้าย
เคให้
พร้อมติ๊กนี้เล่นได้ป่ะพร้อม
ซ้ายจะขึ้นมากู
ฮะ
พร้อมติ๊กหนึ่งเล่นได้ไหม
ซ้ายขึ้นมากูเออเดี๋ยวกูเพิ่งเล่นตองเคงขอยา
ได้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 เดี๋ยวไปเล่นให้
ติ๊กซี่ตองเค
น้ำหน่อยม่อน
แจงจะเล่นได้ป่ะกูจะไปช่วยเพื่อน
ม่อน อย่าน้ำหน่อยม่อน
อ่ะ
ไอตองไม่มีที่เล่นแล้วนะเดย์ต้องโดนนะฟังกูนะ
ยายาใหญ่มีเยอะอ่ะ
เฮ้ยมันหมุนขวาตัวนึง
ไม่มีไม่มี
มันหมุนขวาตัวนึงตีซ้ายอ่ะ
เตใช่ป่ะโอเค
ดูให้หน่อยดูให้หน่อยดูให้หน่อยพร้อมดูให้หน่อย
ชัวร์ไม่ไม่เห็นไม่เห็นแล้วสโมกเป็น
ม่อนเล่นตองไว้
เออกูเล่นตองให้
มาอยู่มาโกเดอยู่มาโก
กี่ตัวกี่ตัวขอแจ้งหน่อย
เดอยู่มาโกเพื่อน สองในเอาสองในเอาสองเนี่ยไอตองไอตองหนึ่งใช่ป่ะ
เอาเอาเอาขอชัวร์ขอชัวร์
mark ผมอยู่ตรงเอ้ยนี่ smoke ซ้ายตัวนึง smoke mark ผมตัวนึง
ตองตัวหนึ่ง
mark สามตัวนึง
โอเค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 
ขวาตัวนึงมันแยกกัน
เนี่ยเดสองเว้ยเดสองเว้ยสโมกหนึ่งเนี่ยมึงดูมาร์คฟ้ากับมาร์คสองเนี่ยอย่างละตัวไอมอนไอมอส
mark สาม
ไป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 โอเค
mark สามตัวนึงผมดูผมดู
ที่สายอ่ะ
mark สามให้ mark สามหมุนขวา mark สามหมุนขวา พี่พี่มอสไหลไหลขึ้นต้นไม้ได้
มันขึ้นมาเบ้ามันขึ้นมาเบ้า
เฮียแป๊บนึงนึงไม่ได้ดู
ไอ้พร้อมมึงระวังพร้อม
กูรอได้ใจเย็นกูรอได้กูรอได้ใจเย็นไม่รีบไม่ต้องรีบไม่ต้อง
ระวังแล้ว เออ
ตอง
รีบไม่ต้องรีบ
เปลี่ยนตองแล้วกูไอ้
ไปไหนวะ
ผมไม่มีของแล้วนะ
ตองมากู วิ่ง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 เข้าวง
เราไม่ต้องรีบเลยเราไม่ต้องรีบเลย
ผมไม่มีหมวกผมไม่มีหมวก
สร้างมาก
พร้อมไม่ต้องวัดพร้อมไม่ต้องวัด
ต้นไม้
เออไม่วัด
ไม่ต้องวัด
มีสมองบ้างมีของอะไรบ้างแจง
ไม่วัดผมดูข้างหน้าให้พี่ผมดูข้างหน้าให้พี่อยู่
ไม่มีไม่มีไม่มี เรากลับดีกว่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 า
กลับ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 
พร้อมเดเดเดอยู่กี่ตัวพร้อม
เดย์อยู่สองตัว
เดสองเดสองมันมีแค่สามตัวขวาไอ้ตองคนเดียว
ไม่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 กูถามว่ากูจะเดินกูจะเดินกูจะเดิน
เฮ้ยดูไอ้ไอ้พร้อมไอ้พร้อมดูไอ้ตองขึ้นมาตรงนี้ให้พวกกูติ๊กสอง
มอนไม่ต้องเดินมอน
ดูไม่ได้
กูนอนแล้วกูนอนรอแล้วกูนอนรอแล้ว
ดูได้ดิมันเป็นมันเป็นเนินน่ะติ๊กสองกูอ่ะ
ผมไม่มีหมวก เดเดจะยิงผมฟรี
ไม่
ไอเดมันจะยิงฟรีไม่ต้องไม่ต้องเร่งน้อง
เออไอ เออ
วงใกล้เราวง
แจง
ไอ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 มอนมึงดูไอ้ตองแล้วเดี๋ยวกูดูเดย์ให้
ใกล้เรา วงใกล้เรานะกูตามวงนะ
แจงมามาปิดมาปิดไอตองช่วยกูก่อนอันดับ
เออ ไม่ไม่
พี่พี่
แรกเว้ย
เราไปยากเว้ยเราไป
พี่ชิดต้นไม้นี่ได้
ไม่ไม่
ยากม่อน
เว้ย mark สามอ่ะพี่มอส
กูปิดสโมกปิดแล้วรอมันโดนมันอยู่ขอบวง
มาดิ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 
ไม่ต้องอะไรพร้อมพี่ก็ไปกับวง
มาดิ
เดเดวิ่งมาซ้ายเฮ้ยเดตรงนี้สองตัวเลยตรง
มารอไอตองกับกูก่อนมา
mark ผมสองตัวเลย mark ผมสองตัว mark ผมสองตัว
เออ เนี่ยรอรอมันโดนวงก่อนแจง
พี่พี่มอสข่าว mark สอง mark ผมสองตัวแล้วพี่ชาย
มันเป็นต้นไม้หรือว่าอะไรพร้อม
มันเป็นต้นไม้เป็นเนินผมยิงไม่ได้
เล่นไว้มอนมอนกูเล่นกับมึง
เออ
ตรง mark ผมเลย
ดูต้นไม้อยู่มันน่าอยู่หลุม
ต้นไม้ซ้ายสุดต้นไม้ซ้ายสุด ซ้ายของพี่อ่ะ
หลุมขวารถแจงขวารถนะ
โอ้โหโทษว่ะซาก
ขวารถแจงขวารถขวารถตัวนึง
โทษเลยว่ะพร้อมโอ้โห
เออ
ตาย
ให้ตบกูซากสองตัวเลย
อ๋อตกตกขวาได้
เฮ้ย
ติ๊กกูสองตัว
พร้อมมอสมอสไอ้มอนตกขวากู
ผมไม่มียาแล้ว
ไม่เป็นไรค่อยๆเล่นสองตัวสองตัวสองตัวที่เดียวกัน
ค่อยค่อยค่อยมอน ที่กันอยู่ตรงไหนติ๊กไหน
ติ๊กกูเลยตัวต้นไม้แห้งต้นไม้แห้งต้นไม้แห้ง
ติ๊กติ๊ก
ไม่มีไม่มีติ๊กไหนติ๊กมึงอ่ะ
ติ๊กกูต้นไม้แห้งนี่ไงติ๊กกูต้นไม้แห้ง
ติ๊กสามติ๊กสาม
รอมันเข้าควันนี้สวย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยู่ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันเลย
แจ๊บแจ๊บหลังขวาสมก
ใจเย็น ผมโลมากสวย
สวย
ว้าวแจมเว้ย
เออสวย
ว้าว
ผมพลาดว่ะแม่งไอคิวไม่ใช้ได้ระแวงกู
สวยมากมอน
ไม่ไม่ไม่พี่ระเบิดไปแล้วไอคิวไม่ใช้ได้พี่ยิงสองตัวเลยเมื่อกี้
สวยเว้ยเพื่อน
กี่คิววะกูหก
สวยสวย จบจบจบไอสัตว์ยก
กูได้สี่
สิบละ
ภูเขาออกจากอกได้แล้ว
ไอ้พอป่ะ
ห้า
สิบห้าไอ้มอนอ่ะ
กูสี่
เจ็ดแม่สิบเก้าโอ้โห ล้มสถิติเอ็มเอ็มเว้ย
เฮ้ยเฮียไม่ได้สัตว์สติในติมีวันนี้พวกกวนล้ม
ว้าว เชื่อมั่นในวงไอ้มอนกูชอบคำนี้เย็ดแม่
แม่
เย็ดแม่อันดับหนึ่งหนึ่งอาทิตย์
วง
คือการเล่นแบบเอาชัวร์จริงๆ
ใช่ครับแล้วสเปรย์ไปแม่มาดูดิก้าไปได้
แต่ว่า
Rossited ก่อนครับผมจังหวะนี้ตองเคเรียบร้อยครับผม
เอาแล้วครับ
โดนแจนคูล้อมาปิดงานออกไปสามคนตรงนี้ครับผมเดินใส่ทางด้านของเดเทเลยฮะแฟดกับเวโนติก้าเล่นต้นไม้คนละต้นแต่ว่าน่าจะได้ทางด้านของ Rossited หรือเปล่าไม่ชัวร์นะครับผม
เรียบร้อย เรียบร้อยเห็นบรรจงขอเก็บหนึ่งกำลังจะทำลายสถิติกำลังจะทำลายสถิติแฟดสวนกลับมาสุดท้ายไม่รอดนะผมทำลายสถิติพร้อมกับสิบเก้าคิวครับผมโอ้โหวันนี้มีการทำลายถึงสองครั้งติดๆครับ
ก็เรียบร้อยนะครับผมแม่แย่งสถิติมาได้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นเองนะ
โอ้โห
สำหรับเมอร์ลินมอร์ครับผมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหัวตารางนะครับผมจ่าฝูงของตอนนี้อย่าง MSC เนี่ยก็ กระชาก กลับคืนมานะครับผมสำหรับสถิติที่ได้ chicken dinner แล้ว kill เยอะที่สุดโอ้เกิดขึ้นในวันเดียวฮะ
วันเดียวสองสถิติ
สิบเก้า kill ครับผมเรียบร้อยฮะ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับผมและ
ใช่ครับผม
MSC